ในคลิปนี้จะพามากินเมนูสุดพิเศษ ซอฟต์ครีม X ครัวซองจากร้านเจม Boulangerie เลย ตอนนี้อยู่ที่ไอคอนสยามชั้น M ตอนนี้ร้านเจม Boulangerie เนี่ยเขามาเปิดบูธที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นเมนูพิเศษเป็นครัวซอง X ซอฟต์ครีม เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งจะเป็น plain แล้วก็ black โกโก้ส่วนแมคคาเดเมียเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองร้อย บาท แล้วก็พิสตาชิโอเนี่ยราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เขาก็จะอบครัวซองมานะครับ แล้วก็ทำการตัดหัวครัวซองเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ถ้วยแล้วก็เนี่ยครับเชฟเจมมากดซอฟต์ครีมให้ด้วยตัวเองเลย ผมรอคิวเนี่ยก็ไม่ได้นานมากนะครับ ก็มารับไอศครีมเข้าไปทานกันเลยนะครับ เป็นไอศครีม X ครัวซองแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเอาหัวเนี่ยจิ้มกับซอฟต์ครีมแล้วก็ลองชิมดูก่อนเลย ซอฟต์ครีมกับครัวซองของร้านเจม Boulangerie เนี่ยมันกินแล้วก็เข้ากันอร่อยดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกหลาย ๆ หน้าสำหรับใครที่เอาครัวซองไปถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะถือกินสะดวกสะดวกเนี่ยเขาก็ยังมีแบบคว่ำแล้วก็ใส่ถ้วยให้เราไปตักกินได้แบบง่าย ๆ แบบนี้เลย